20,000
20,000 ล้านบาท
ไม่เกิน 20,000 ล้านบาท
ครับ ซึ่งกว่าหมื่นกว่าล้านเนี่ยก็จะเป็นเนี่ย
ครับ
รายย่อยฮะเล่ MSME ก็จะอยู่ระดับเนี้ย
MSME แล้วก็ย่อยลงมา ครับ
ครับ
ครับและการปรับปรุงเรื่อง IT การปรับปรุงเรื่องบริการเพราะว่าบริการนี่ก็สำคัญใช่ไหมเดินเข้ามายังแบงก์เจอบริการที่ดีมันก็จะทำให้กระบวนการต่างๆเนี่ยมันเดินหน้า1
ครับ ครับ ครับ
2 3 4ได้
ครับ
จะปรับปรุงยังไงเราจะเห็นความแตกต่างจากปีที่ผ่านมาอย่างชัดเจนไหมฮะ
เราก็จะมีปี 55 นี่สิ่งที่เรากำลังรออนุมัติอยู่ก็จะมี internet banking มี mobile banking
ครับ
มีข้อทางโทรศัพท์มือถือมีทางอินเทอร์เน็ต
ทางโทรศัพท์มือถือ ครับ
จะมี credit card เกิดขึ้นในปี 55 นี้นะครับจะเป็น
ปี 5 จะมีบัตรเครดิตของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย
ครับครับก็เราก็เรียกว่าบัตรคุณธรรม
ครับ
ไอ้บัตรเรานี่ก็จะรูดได้หมดยกเว้นรูดกินเหล้า
<laughs> ไม่ได้
ไม่ได้
ใช้ในผับไม่ได้
ไม่ใช่ใช้ในผับไม่ได้ไปร้านเหล้าซื้อเหล้าไม่ได้
ครับ
นะครับแต่ร้านอาหารได้ซุปเปอร์มาร์เก็ตได้
ครับ
ครับ ในธุรกิจบางประเภทรูดไม่ได้
ครับ
นะครับไม่ต้องพูดว่าประเภทไหนเพราะว่าเรา
ที่ขัดต่อหลักศีลธรรม
ธุรกิจซึ่งอาจจะเป็นปัญหาต่อสถาบันครอบครัวเอางี้ดีกว่าไอ้อย่างเงี้ยรูดไม่ได้
ครับรูดไม่ได้แล้วก็กับพนักงานเองเรื่องบริการนี่จะมีการปรับปรุงด้วยไหมครับ
ครับ เรามีการอบรมนะครับอบรมอย่างต่อเนื่องนะครับปีหน้านี้เราก็จะ เน้นการขายมากขึ้น
ครับ
เน้นให้พนักงานของเราเนี่ยเข้าใจความรู้สึกของลูกค้า
ครับ
เน้นให้เอาใจเข้ามาใส่ใจเรา
ครับ
แต่อย่าไปใส่ใจอย่าเอาปัญหาของลูกค้ามาเป็นปัญหาของเราเพราะทุกคนมีความลำบากเรามีหน้าที่ที่จะแก้ปัญหาให้เขา
ครับ
แต่เราไม่ได้มีหน้าที่ที่จะช่วยเหลือคนทุกคน เพราะนั้นเรายังเป็นสถาบันการค้า
ครับ
เรายังอยากมีกำไรแต่เราอยากจะเป็นพ่อค้าที่เป็นพ่อค้าคุณธรรม
ครับ
เป็นพ่อค้าซึ่งยุติธรรมเราไม่ได้หวังกำไรสูงสุด
ครับ
แต่เราอยากหวังต้องการกำไรที่เหมาะสม
ครับ
พนักงานของเราก็ไม่ต้องการที่จะเห็นเงินเดือนแพงมากๆเงินเดือนสู้กับระบบได้
ครับ
มีโบนัสซึ่งอยู่ในวิสัยที่ไปได้
ครับ
นี่ก็คือสิ่งที่เราตั้งเป้าจากนี้ไปเราจะเดินกันอย่างนี้
هاجر بلو ودجربة هجر بلول بنعفنا بنشب بنعفنا والحب لو ودجربة وحب لو ودجربة وحب لو
คุณธีรศักดิ์ช่วยแนะนำทิ้งท้ายหน่อยได้ไหมครับว่าฟังมาตั้งแต่ต้นเลยแหมใช่เลยธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยมีสินเชื่อที่เราต้องการพอดีเลยให้คำแนะนำหน่อยได้ไหมครับว่าถ้าจะมาขอสินเชื่อกับธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยต้องเตรียมตัวยังไงต้องทำอย่างไรจึงจะมีโอกาสขอสินเชื่อได้ครับ
ครับ สำหรับที่ท่านยังไม่เคยมีบัญชีกับธนาคารเลย
ลูกค้าใหม่
ฮะไม่เคยมีลูกค้าใหม่ก็ วันที่มาก็เอาบัตรประชาชนติดตัวมาสักใบหนึ่ง
ฮะ
ฮะแล้วก็แค่นั้นแหละครับ
ครับ
มาแล้วก็มานั่งคุยกับแบงค์
อืม
หลังจากนั้นแล้วถ้าเราอยากได้อะไรเนี่ยเราจะชี้แจงกับท่านไปว่าอาจจะต้องขอดูอย่างเช่น
ครับ
บางอย่างทางภาคใต้เนี่ยเราจะอย่างนี้ฮะ คือถ้ามาปุ๊บถ่ายรูปมาเลย
ครับ
ถ่ายรูปร้านค้าที่ทำมาหากินอยู่เนี่ยถ่ายรูปมา
แบงค์จะได้รู้จัก
พอเรามานั่งดูนี่เราจะได้คิดออกว่าท่านทำมาหากินอะไรอยู่ที่ไหนและขายยังไงมันโอเคไม่โอเค
มีหลักแหล่ง อืม
อย่างเงี้ยถ้าท่านถ่ายรูปมาได้ แล้วก็มีบัตรประชาชนมาด้วยแค่นั้นนะครับที่เราต้องการ
อืม ครับ
ครับนอกนั้นหลังจากนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องกระบวนการแล้ว
แล้วถ้าไม่ได้อยู่ภาคใต้อยู่ในเมืองอยู่ในกรุงเทพอยู่ในปริมณฑล
ก็เหมือนกันก็คือถ่ายรูปมา
อ่า
แต่ถ้าวันนั้นยังถ่ายรูปไม่ทันก็มาคุยกับเราก่อนก็ได้แต่ถ้ามาถ่ายรูปมาเสียเลยเอาบัตรประชาชนมาเลยมันก็จะเร็วขึ้นง่ายขึ้น
ครับ อืม ครับ
เราก็จะเวลาเรานั่งคุยเนี่ยเราสามารถที่จะคิดออกว่าอ๋อท่านขาย
อืม
ข้าวแกงอยู่ปากซอย
อืม
ปากซอยอะไรเอาซอยนั้นคนเยอะไม่เยอะท่านขายได้วันละกี่รอบคนซื้อมันคือถ้าเห็นรูปเนี่ยมันคิดออกไง
ทำให้แบงค์ได้รู้จักตัวตนรู้จักว่าเราทำมาหากินที่ไหนอะไรยังไงประกอบการพิจารณาตัดสินใจของแบงค์ได้มากขึ้นได้เร็วขึ้นด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะฮะ
ครับ
ควรถ่ายรูปมาด้วยถ่ายรูปร้านถ่ายรูปแหล่งที่ท่านทำมาหากิน
ใช่ ถ่ายรูปมาทั้งร้านถ่ายรูปมาถ้ามีทุกลูกค้านั่งด้วยยิ่งดีเราจะได้ดูออกว่าลูกค้าท่านเป็นใคร
ครับ เลือกวันที่ลูกค้าเยอะๆก็ได้
ใช่ก็ไม่เป็นไร
<laughs> แบงค์ไม่ว่า
แล้วเสร็จแล้วก็มานั่งคุยกันเนี่ยท่านต้องใช้เงินไปซื้ออะไรมั่งเท่าไหร่วันเท่าไหร่ขายวันเท่าไหร่หักแล้ว
อืม
เหลือเท่าไหร่
ครับ
ครับ
นะธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยเน้นในเรื่องของหลักทรัพย์ค้ำประกันและบุคคลค้ำประกันมากไหมครับ
പൂമുഖത്തെന്നൊരു ചൂരത കണ്ട് ഉണ്ണിപ്പുമാനരെ തോളിലിരണ്ട് സിംഹങ്ങളുണ്ടാനേ ജഗല് കണ്ട് തരിച്ചാനേ.
ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยเน้นในเรื่องของหลักทรัพย์ค้ำประกันและบุคคลค้ำประกันมากไหมครับ
ขึ้น
จำเป็นไหม
ไม่จำเป็น ขึ้นอยู่กับประเภทวงเงินถ้าวงเงินน้อยๆเนี่ยก็ไม่มี
ครับ
ครับเพราะว่าลำบากอยู่แล้วจะเอาใครมาค้ำ
เขาบอกว่าเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นที่ต้องหนีไปหาหนี้นอกระบบก็คือไม่ค่อยมีหลักทรัพย์แล้วก็ไปหาคนมาช่วยค้ำประกันไม่ได้
ฮะ ครับ ครับ
อืม
คือถ้าผมรู้ว่าท่านมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
ครับ
ท่านนั่งขายผักอยู่ในตลาดนี้มาตั้ง10 ปีแล้ว
อืม
ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกัน
ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกัน
ครับ
อืมสำคัญคือมีที่อยู่ที่ทำกินเป็นหลักแหล่งแค่ไหน
ที่ เป็นหลักแหล่งฮะใช่
มีพยานได้ไหม
ใช่
อันนี้ถ้ามี
ฮะ
แบงค์เชื่อ
ครับ
บุคคลค้ำประกันหรือหลักทรัพย์ค้ำประกันก็มีความจำเป็นน้อยหน่อยหรืออาจจะไม่จำเป็น
ใช่ และอาจจะไม่จำเป็นเลยครับ
อืม
อย่าง ที่เราเคยเจอเนี่ยบางทีไอ้ที่เล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นดาบสองคม
ครับ
ลูกค้าเองก็ไปเวียนถ่ายร้านมา
ครับ
แต่ว่าเวลาเราดูเนี่ยเราจำได้นี่เอ๊ะร้านนี้เมื่อวานก็มาคนหนึ่งละ วันนี้มาเอาร้านเดิมนี่มาอีกขออีกคนหนึ่ง
ทำไมมันเหมือนกันจังเลย
ผมก็เลยอย่างนี้ไม่ได้คือว่าอย่าไปทำ
ครับ
ถ้าไม่มีอาชีพก็คือไม่มีอาชีพแล้วอยากจะมีอาชีพนะมาคุยกับแบงค์
ควรให้ข้อมูลกับแบงค์อย่างตรงไปตรงมา
ใช่
เอาความจริงมาคุยกัน
ครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านทำอย่างนั้นมาทำให้เพื่อนฝูงลำบาก
ครับ
เราก็จะมีความระวังตัวมากขึ้นแล้วพอเราระวังตัวมากเราก็ให้สินเชื่อยากขึ้นยากขึ้น
ครับ
มันก็จะแทนคนที่จะได้ประโยชน์ก็จะลดลงเพราะฉะนั้นเวลามาหาแบงค์เนี่ยนี่เราพูดถึงในสินเชื่อที่อยู่ในกระบวนการแต่ถ้าเป็นสินเชื่อที่เป็นสินเชื่อธุรกิจเราก็มีกระบวนการวิเคราะห์สินเชื่อไอ้ตรงนั้นคงไม่ต้องไปพูดถึงเอาพูดถึงแต่ว่าเนี่ยหาบเร่แผงลอยมอเตอร์ไซค์หนี้นอกระบบ สินเชื่อต้นกล้าอาชีพสินเชื่อประกอบอาชีพใหม่ แม้กระทั่ง จบ ที่ทางใต้ที่เราทำ
ครับ
จบมาจากโรงเรียน ซ่อมมอเตอร์ไซค์
ฝึกอาชีพ
ฝึกอาชีพมาเรียบร้อยเราให้สินเชื่อไปเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์
ครับ อันนี้คือถือว่ามีความชัดเจน
ซ่อมมือถือมา เราก็ให้สินเชื่อไปซ่อมมือถือ
ครับ
เพราะฉะนั้นพวกเราเนี้ย ยังคิดอะไรไม่ออกนะครับลองมาคุยกับพวกเราดู
ครับ
เผื่อเราจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งให้ท่านสามารถทำธุรกิจได้
สำหรับคนที่เคยพลาดพลั้งเป็นหนี้เสียและเป็น NPL มาก่อนยังจะสามารถมาขอสินเชื่อกับธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยหรือ iBank ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ไม่ตัดสิทธิ์แล้ว
ไม่ตัดสิทธิ์
ไม่รังเกียจแล้ว
ไม่รังเกียจ
ทำไมล่ะ
คนเราพลาดพลั้งได้การที่เขาเป็น NPL บางครั้งไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีวินัยทางการเงิน แต่ด้วยเหตุสุดวิสัยต่างๆนานาความหลงผิดอารมณ์ชั่ววูบมันเป็นได้ทั้งนั้นนะครับแล้วคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ก็จะมีประสบการณ์ เราที่แบงก์เราเนี่ยเรารีไฟแนนซ์หนี้บัตรเครดิตนะคุณยุทธนาจำได้ไหม
จำได้ครับ
ซึ่งเป็นลูกค้าดีนะครับลูกค้าเหล่านี้ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นลูกค้าดีอยู่แล้วเราสามารถที่จะ cross sell อย่างอื่นให้เขาได้ด้วย
ครับ นะแล้วก็ต้องยอมรับว่าการเข้าไปช่วยเหลือลูกค้าต่างๆเนี่ยก็ทำให้ธนาคารเองก็ต้องกันสำรองไว้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่เราก็ต้องการสำรองไว้แต่ว่าจากที่เราตรวจสอบดูเนี่ย หนี้เสียเนี่ยมันไม่ได้มากผิดปกติ มันก็อยู่ในระดับปกติแค่นั้นเองแล้วพอเราติดตามสักครั้งเนี่ยเขาก็กลับมาจ่าย
ครับท้ายสุดนะ อยากให้คุณธีรศักดิ์ยืนยันหน่อยว่าจริงใช่ไหมว่าไม่ว่าเราจะนับถือศาสนาอะไรก็ตามไม่ใช่เฉพาะพี่น้องชาวมุสลิมแต่ว่ายังสามารถเข้ามาใช้บริการที่ iBank หรือธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยได้ครับ
فلا يحوي نزقا أضفيت على الحسن العبقى فالورد.
ผู้ชมทั้งหลายคิดอย่างนี้ดีกว่าว่า ผมคือร้านอาหาร ฮาลาลร้านหนึ่ง เพราะนั้นถ้าท่านสนใจอยากจะทานอาหารฮาลาลที่เราทำขายเนี่ย
อืม
เรายินดีเชิญชวนท่าน
อืม
เพราะนั้นมาร้านอาหารผมเนี่ย ฮาลาลก็คือบริสุทธิ์ สิ่งที่สะอาด คำว่าฮาลาลเพราะสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เพราะนั้นผมก็จะมี แกงไก่แกงเขียวหวานอะไรเหมือนหมดแต่ที่ไม่มีคือไม่มีหมูผัดเผ็ด
อืม
นอกนั้นมีหมด
ครับ
เพราะนั้นถ้าท่านสนใจอยากจะทานร้านอาหารอย่างนี้ก็เชิญมานี่คือแบงก์อิสลาม
ครับ
product ของเราเป็น product ที่ถูกต้องตามหลักศาสนานะครับหลักศาสนาคือห้ามคิดดอกเบี้ย
อืม
คือดอกเบี้ยเป็นการเอาเปรียบ
ครับ
เป็นการขูดรีด
ครับ
เราใช้หลักการซื้อขายเพราะนั้นหลักการซื้อขายก็จะเป็นคนละแบบเพราะนั้นบางคนก็บอกว่าอย่างนี้เลี่ยงบาลีเนี่ย
อืม อืม
แทนที่จะให้เรียกดอกเบี้ยมาเรียกกำไรมันไม่ใช่เลยดอกเบี้ยให้กู้ไปแล้วคิดดอก
ครับ
แต่ว่ากำไรเนี่ยซื้อของมาแล้วบวกกำไรมันต่างกันอย่างชัดเจนไม่ได้เลี่ยงบาลี
ครับ
เพราะนั้นผมก็ ขออนุญาตพาดพิงชื่อบางธนาคาร
ครับ
นะครับก็คือ ธนาคารกสิกรไทยเนี่ยไม่ได้ให้สินเชื่อเกษตรกรนะครับก็ให้สินเชื่อทั่วไป
อืม ครับ อืม
พอผมแบงก์อิสลามเนี่ยก็ไม่ได้ให้เฉพาะมุสลิมก็ให้กับคนทั่วไปที่อยากจะใช้บริการเราในรูปแบบที่เราเตรียมมาให้ท่าน
ฮะ เช่นเดียวกับธนาคารทหารไทยก็ไม่ได้ปล่อยกู้เฉพาะทหาร
ครับ ใช่ครับ
ธนาคารอิสลามก็เหมือนกัน
เหมือนกันครับ
ทั้งพี่น้องชาวมุสลิมหรือว่าพี่น้องทุกศาสนาสามารถเข้ามาใช้บริการได้ทั้งสิ้นนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
เอาละครับชัดเจนขอบพระคุณอย่างสูงครับคุณธีรศักดิ์ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
คุณธีรศักดิ์สุวรรณยศนะครับท่านผู้จัดการธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยหรือ iBank รัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงการคลังและยืนยันนะครับว่ายินดีที่จะให้บริการลูกค้าทุกศาสนานะครับ
اللهم صل على محمد يا رب العالمين. اللهم صل على محمد.
มันเป็นปัญหาที่อยู่คู่สังคม นะมันอยู่คู่สังคมไม่ใช่เฉพาะแต่สังคมไทย
อยู่คู่สังคม
ในระบบสังคมมนุษย์เนี่ยมันจะมีหนี้นอกระบบอยู่เพราะหนี้นอกระบบเนี่ยมันจะให้ง่าย
อืม
ถ้าเขายังมีโอกาส ใช้บริการของธนาคารอย่างต่อเนื่อง
อืม
เขาก็จะไม่กลับไปใช้หนี้นอกระบบ
ครับ
คือความต้องการมันมีอยู่แล้วเขาเนี่ยต้องการเงินอยู่แล้ว
ครับ
มันมีอยู่สองที่เท่านั้นเองไม่มาที่ธนาคารก็ต้องไปเอาหนี้นอกระบบ
อืม
เงินในพนักงานของเราเนี่ยเข้าใจความรู้สึกของลูกค้า
ครับ
เน้นให้เอาใจเข้ามาใส่ใจเรา
ครับ
แต่อย่าไปใส่ใจอย่าเอาปัญหาของลูกค้ามาเป็นปัญหาของเรา
อืม
เพราะทุกคนมีความลำบากเรามีหน้าที่ที่จะแก้ปัญหาให้เขา
ครับ อืม
ผู้ชมทั้งหลายคิดอย่างนี้ดีกว่าว่า ผมคือร้านอาหาร ฮาลาลร้านหนึ่ง เพราะนั้นถ้าท่านสนใจอยากจะทานอาหารฮาลาลที่เราทำขายเนี่ยเรายินดีเชิญชวนท่านเพราะนั้นมาร้านอาหารผมเนี่ย ฮาลาลก็คือบริสุทธิ์ สิ่งที่สะอาด คำว่าฮาลาลเพราะสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เพราะนั้นผมก็จะมี แกงไก่แกง
ولبد على الله ولبد على الله ولبد على الله هيا بد على الله
ทั้งหมดนี้คือรายการเป็นเงินเป็นทองเคล็ดลับสู่ความมั่งคั่งเส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืนนะครับผมยุทธนากระบวนแสงและทีมงานจะกลับมาใหม่สัปดาห์หน้าส่วนสัปดาห์นี้คุณธีรศักดิ์พร้อมผมและทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
وحدني الأمر ما في يا وحدني يا وحدني الأمر ما في.
คำถามประจำสัปดาห์ถามว่า ข้อใดคือชื่อย่อของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ระหว่างข้อ 1 A Bank หรือว่าข้อ 2 I Bank ถ้าทราบคำตอบแล้วส่งมาที่ 0830632863 0830632863 ลุ้นรับเสื้อยืดจากรายการ Money Plus 2 รางวัล หนังสือคุณพ่อมือใหม่ใจเกินร้อยจาก C1 Book 1 รางวัล หนังสือกินเพื่อหัวใจปอดตับไตและไส้พุงจาก Bangkok Book 1 รางวัล และหนังสืออริยสัจสำหรับคนสมัยใหม่จากสำนักพิมพ์สุขภาพใจ 1 รางวัล ลุ้นรับของที่ระลึกจำนวน 5 รางวัล
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน กลุ่มบริษัทแม่ทองสุขทั้ง MTS Go และ MTS Go Futures ผู้เชี่ยวชาญการลงทุนในทองคำของไทย 99 ปีธนาคารออมสินเติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย